โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้นะช่องพี่ชวนนะ เราจะมาทำการโชว์นะครับว่าระดับกากสุดไปถึงดีสุดมีอะไรบ้าง ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ แล้วไปชมคลิปนี้กันเลย ของแรกนะครับ อันดับที่สิบคือไก่สุดๆเลย ไก่สุดๆเลยนะ คือทุกคนผมว่านะน่าจะเป็นตัวละครอะไรก็ได้ แต่ไม่เปลี่ยนชุด นั่นเองนะครับ นั่นเลย อันนี้คือไก่สุดลำดับที่เก้าพอเริ่มดีขึ้นปุ๊บใช่ไหม แล้วก็ดีขึ้นก็อาจจะใช้แม็กซิมก็ได้ ใครจะไปรู้หรอ
More deep-fried goodies, please.
แม็กซิม ครับงานนี้ แม็กซิมมาผม มา ก็ใช้แม็กซิมนะอาจจะเปลี่ยนชุด อาจจะมีเปลี่ยนชุดอะไรสักนิดสักหน่อย แล้วก็รองเท้าอาจจะเปลี่ยนสักนิดสักหน่อย อาจจะมีเปลี่ยนบ้าง นานๆทีเปลี่ยนเราไม่รู้ ต่อมา
More deep-fried goodies, please.
อันดับที่ แปดครับ
Uh, but don't tell Misha.
เริ่มมี ตังค์และเริ่มมีตังค์และ ซื้อตัวอะไรก็ได้ แต่ คนฉบับแรกก็จะไม่รู้ว่าตัวไหนดี ก็อาจจะเลือก
Oh, man.
ไปมั่ว
I should have finished those deep-fried chicken wings from last night.
ซึ่งผมก็จะ ขอมั่วนะ ผมขอฟาวนะ
If they...
I must ensure Hayato survives.
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่
My bullet is worse than my bite.
อืมไม่ได้ไม่ได้
<laughs> Meet my dearest.
อาจจะไรเด่นก็ได้ นะ จะไรเด่นก็ได้ส่วนชุดก็ไม่ได้เปลี่ยน ต่อมาอันดับที่เจ็ดนะครับ
Meet my dearest friend.
คือ
My bullet is worse than my bite.
ตึงแล้ว บอฟ้าผม ต่อมาอันดับที่ หกครับ
My bullet.
มาตึงเลยตึงเลย มา เริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว มา เริ่มตึงแล้วแต่งตัวเท่ๆแล้ว เทพซ่าแล้ว พอมาอันดับที่ห้าเนี่ย ตึงแบบสุดๆอืมไม่รู้จะตึงยังไง สุดจัด ต่อมาอันดับที่สี่แล้วอันดับที่สี่แล้ว อันดับที่สี่ก็ต้องแบบไม่ธรรมดา ต้องเหนือกว่าทุกคน อ่ะเริ่มมีการสุ่มได้ของแล้วใช้ตังค์ แอบจังไก่นิดนึงครับ ต่อมาอันดับที่สามนะครับก็อันไหนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้วว่ะ เอาวะเอาวะ ได้แล้วทุกคน อันดับที่สามไม่ใช่อันดับที่สองนะ อันนี้คือเริ่มใกล้ตึงและใกล้ตึงแล้ว อ่ะสมมุติว่านี่เป็นถาวรนี่เลย ตึงๆแล้วไม่ค่อยอยากเปิดเผย ต่อมาอันดับที่หนึ่ง ว่าย้อนกลับไปเลย
I'm the leader of the pack.
No crime,
เสร็จแล้ว
no problem.
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับแถวนี้บ๊ายบาย